ฮินะ อีกแค่นิดเดียวนะ มาทำให้ดีที่สุดกันเถอะ เสร็จแล้ว
家に帰って着替えて、それから駅前に集合って感じ。
ไอริสก็ได้อันดับสูงสุดในชั้นเรียนของเราอีกแล้วใช่ไหมล่ะ ที่ห้าใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ชั้นปีเราเนี่ยมีนักเรียนกี่คนกันนะ ฉลาดจริงนะ เล่าๆสามร้อยได้มั้ง ก็นะ มันคือพรสวรรค์ตามธรรมชาติแหละนะ เหรอ คุยใหญ่เชียวนะ ฉันเองก็ไม่ได้ติวก่อนที่จะมาสอบด้วยนะ <laughs> ยายเด็กเลวนี่ อะ ฉันลืมเอากระเป๋าดินสอมาอะ เธอนี่ปล้นจริงๆเลยอาจิกะ งั้นฉันจะให้ยืมยางลบครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ เอ๊ะ ใจดีจัง รักเลยอะ ถ้างั้นดินสอฉันด้วยก็แล้วกันนะ ขอบใจนะ รักรักที่สุดเลย อืม มีอะไรเหรอ อืม ตาฉันชักจะแย่แล้วสิ ดันมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวอ่านให้เองนะ ไว้ใจฉันได้เลย x ยกกำลังสองวงเล็บ a เสียงดังไปแล้วนะ
คุณมิยาซาโนะ เงียบ ๆ หน่อย
ลอกโน้ตของฉันก็ได้นะ จริงดิ เธอเป็นผู้ช่วยชีวิตฉันเลยนะนั่น ต่อไปนี่อะไรนะ วิทยาศาสตร์น่ะ ไม่ใช่ว่าคุณครูบอกว่าจะมีสอบย่อยเหรอ ไม่มีทางนะ ยังไม่ได้เรียนเลยนะ รวบรวมกระดาษมาจากด้านหลังด้วย เป็นไงบ้างอะ หืม ก็มั่วตั้งแต่คำถามแรกแล้วอะ เธอนี่สิ้นหวังแล้ว รีบไปแย่งขนมปังจากเคาน์เตอร์อาหารกันเถอะนะ โอ้ ไปกัน เฮ้ ดูสิ หืม คุณฮานามุระกินข้าวกล่องตั้งสองอันละ ว้าว จริงด้วย แถมยังดูใหญ่อีกด้วยนะ บางทีเธอคงกินเยอะยิ่งกว่าที่เห็นภายนอกก็ได้นะ คงจะเป็นพวกกินเยอะแต่ก็ยังผอมอยู่แหละนะ น่าอิจฉาจัง รับนะ ว้ายน่ากลัวจังเลย ตีบังคืนมาด้วยสิยะ ทำไม่ได้อ่ะอ่อนโยนหน่อยสิ ไอลิเอาละนะ โอเค หายยะ ฮึบ นี่แน่ หา โอ้ รับไปซะ แม่มเอ้ยตีกันเป็นปกติเลย แน่ มาพักสักหน่อยนะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวจะเสิร์ฟเบาๆแล้วกัน ฮึบ แย่แล้วเผลอใส่แรงมากไปจนได้ ไม่นะ หืม แย่แล้ว ไหนล่ะความอ่อนโยนน่ะชิ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะ ขอโทษนะไม่เป็นอะไรนะ อ่ะอืมแค่ตกใจนะ แขนของเธอแดงนี่ อ่ะมันดูท่าจะเจ็บนะเดี๋ยวฉันจะพาไปห้องพยาบาลนะ ฉันฉันไม่เป็นอะไร ฉันไปคนเดียวได้ไม่ ฉันสิไปกับเธอเพราะงานว่าเป็นอย่างดอก ความสัมพันธ์ของเราเองก็ค่อนข้างจะดีด้วยมาจับคู่กันเถอะนะ นั่นน่ะเทนนิสหรือเทเบิลเทนนิสกันล่ะ เอ๊ะแล้วพูดถึงวอลเลย์บอลนี่เรื่องคู่นะ เริ่มแรกเดิมทีวอลเลย์บอลก็ไม่ได้เล่นแบบจับคู่ซะหน่อยนี่ อะแล้วไอริสจะไปไหนน่ะ เหนื่อยแล้วล่ะเพราะงั้นขอไปพักก่อนนะ เล่นกันไปแค่สามคนก่อนเลยนะ อ่า จบสักที นี่นี่ หลังจากนี้ไปเที่ยวที่หน้าสถานีกันดีกว่านะ เอาสิฉันติดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ขอผ่านนะ เอ๊ะก็ได้ วันเสาร์ต้องโผล่มาให้ได้นะเพื่ออาหารกลางวันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขอโทษด้วยนะ แล้วเจอกันนะ อืมเจอกันพรุ่งนี้นะ นั่งสิ ข้าวกล่องน่ะ กินหมดหรือยังเอ่ย อืม ดีใจจัง ฉันอุตส่าห์ตื่นเช้ามาทำให้เลยนะ อืม อ่า อือฮึ ยังไม่ย่อยสินะ อืม เจ็บหรือเปล่า ไอจัง ไม่เป็นไร ปล่อยออกมาสิ เออ ไอจัง ไอจัง เดี๋ยวก่อน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ไปพร้อมกันเถิดนะฮินะ เอ๋ไรอ่ะ หยี เธออ้วกออกมาแหละ ตอนวิ่งมาราธอนใช่มะ ฮินะ อ่า ฮินะทนมันไว้เหรอ เพราะว่าฉันบอกว่ามาทำให้ดีที่สุดกันเถอะนั่นเหรอ ช่างน่ารักจริงๆ ฮินะนั้นจากร่างกายน่ารักน่ารักของฮินะ ปล่อยสิ่งสกปรกออกมา ขอโทษ ฉันขอโทษ ฮินะทำได้ทุกอย่าง ถ้านั่นเป็นความต้องการของฉัน ไม่เป็นไร ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ อ่า ฉันอยากจะทำให้ฮินะทรมาน ความน่ารักนั่น จะได้มากขึ้นและมากขึ้นไปอีก ความลับของเหล่าเด็กสาว นั้นคือความรัก ความเห็นแก่ตัว และความใคร่